นี่ครับมางานชา Tea expo ที่หวีซานนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปงานประกวดชาหวีซาน วันนี้มาดูนี่ก่อน เรามาถึงแล้วครับงาน Tea expo ที่หวีซานครับ ก็คนเยอะครับวันนี้ มีร้านชาเหมือนงานเอ็กซ์โปที่อื่นคล้ายๆกัน ครับเรามาดูกันวันนี้มีอะไรบ้าง นี่ครับเจอเพื่อนด้วย เจออีกแล้วเจอกันบ่อยมากวันนี้แอรอน นี่ครับ ชาเป่าจงหรือเป่าจงนะครับ ที่งานชาหวูซานครับร้านไอศกรีมต้าเผาโลกุย สุดอลังการนะครับที่งาน เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปลองชิมกันดู คนเยอะมากครับ ต่อคิวการกินไอติมต้าเผา ตอนนี้เราลอง ขนมต้าเผาไปก่อน นะครับ สวยๆทั้งเลย โอเค This one เล็กน่ารักมาก โคตรแพงแพงด้วย
给我一句吧，书包。